สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมากินส้มตำแต่ไม่ใช่ส้มตำหรอก ตำมะแตง นี่ปูจากบ้านเราใช่ไหม นี่ปูจากบ้านเรานะครับ
ลองเอง
อันนี้ดองเองปูเล็ก ผมไปเอาจากบ้านประดำมา มารอช้า มากินกัน ข้าวเหนียวนะครับ
แม่ดองเอง เออนมผมกินแล้วกัน
ตรงนี้แบบอร่อยมาก
แต่กลางวันผมไม่ได้กินทานข้าว เลยหิว กี่โมงมา
ปูเบาหน่อยขอทีวี
จะได้ยิน ฝีมือคุณแม่ครับ โฆษณาเลย มีอะไรเกี่ยว
กรอบเอง กรอบโยม
ดูแลเต้
ภาษาใต้
ช้อนไหม
ภาษาใต้เขาเรียกว่าตำหมู
ช้อนมีไหม
ครับ
เขาจะหมดแล้วอย่างเราก็โคตรเข้า
นะครับ โซล่าเซลล์ ยังไม่ออกเลย
จบ
เอาไหม ยังไม่ออกจริงๆ ดูมา นะ พอจะพิแสดงว่ามันจะออกไหมคะทำไมมันออกอัตโนมัติเลย มองมา ครับ อันนี้ ปูเขาเอาไว้กินนะครับเพราะว่ามันดอง มันหน่อย
น้องระวัง
ผมทำให้มันเนาะ กินนี้ ปูนี้ กินได้จริงๆบางทีเอาว่าไม่รู้ตัวไง แล้วก็เอาไปปิ้งอย่างเงี้ยผู้ปกครองด่า
ระวังเปลือกมันเปลือกมันจะ
ว่าเป็นครูทำให้
หมดแล้วเอาอีก
แค่นี้ครับ สวัสดีครับนับ ชมใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นี่ <laughs> เดี๋ยวเปิด